วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถอเนกประสงค์ขนาดใหญ่รุ่นใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบหก Toyota Highlander ที่กำลังเป็นกระแสอย่างมากในต่างประเทศ และมีโอกาสสูงที่จะเข้ามาทำตลาดในไทย เร็วๆนี้ Highlander รุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนาให้สปอร์ตขึ้นหรูขึ้น และตอบโจทย์คนที่ต้องการรถครอบครัวระดับพรีเมียมที่ทั้งใหญ่ นั่งสบาย และฟีเจอร์จัดเต็มแบบล้นคันเรียกได้ว่ามาเพื่อแข่งในตลาดรถเจ็ดที่นั่งโดยเฉพาะ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่ปรับใหม่หมดทั้งคันเส้นสายดูโฉบเฉี่ยวกว่ารุ่นก่อนหน้ารถมาในเอกลักษณ์แบบใหม่ของโตโยต้าที่ดุดัน และพรีเมียมกว่าที่เคยไฟหน้าเลดแบบใหม่ดีไซน์คมชัด ให้แสงสว่างเต็มที่ทั้งกลางวันและกลางคืนกระจังหน้าแบบใหม่ ขนาดใหญ่ช่วยให้ภาพลักษณ์บนท้องถนนโดดเด่นขึ้นบริเวณด้านข้างยังมีเส้นสายที่ดูมีมิติล้ออัลลอยลายใหม่ ช่วยเพิ่มความหรูหราด้านท้ายโดดเด่นด้วยไฟท้ายเลดแบบคาดยาว ให้ความรู้สึกทันสมัยสุดๆทั้งหมดนี้ทำให้ Highlander สองพันยี่สิบหก ดูมีความเป็น เอส ยู วี ขนาดกลางพรีเมียมเต็มขั้น ภายในห้องโดยสารถือเป็นจุดเด่นที่สุดของรุ่นนี้ ด้วยการจัดวางที่นั่งแบบ เจ็ด ที่นั่งที่กว้าง และนั่งสบายขึ้นวัสดุภายในถูกยกระดับให้หรูขึ้นอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นแผงคอนโซลหนังคุณภาพดีและงานประกอบที่เนียบตามสไตล์โตโยต้าหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ใช้งานง่ายรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงระดับพรีเมียมช่วยเพิ่มประสบการณ์ความบันเทิงภายในยังมีไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับได้หลายโทนสีเพิ่มบรรยากาศ ให้รู้สึกล้ำ และผ่อนคลายในตอนกลางคืนเบาะแถวสองปรับแยก และเลื่อนหน้า หลังได้ทำให้ผู้โดยสารทุกวัยนั่งสบายส่วนเบาะแถวสามกว้างขึ้น รองรับการเดินทางได้ดีขึ้นกว่าเดิม การจัดเก็บสัมภาระก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำได้ดีช่องเก็บของมากมาย การพับเบาะแบบแบนราบ ช่วยเพิ่มพื้นที่บรรทุกของได้อย่างยอดเยี่ยมเหมาะกับการเดินทางครอบครัว หรือการขับไปเที่ยวต่างจังหวัดแบบสบายๆด้านราคาคาดว่าเมื่อเข้ามาไทย จะมีหลายเกรดให้เลือกทั้งรุ่นเบนซิน และรุ่นไฮบริด ซึ่งแน่นอนว่าราคาอาจสูงกว่ารถเจ็ดที่นั่งทั่วไป แต่แลกกับขนาดฟีเจอร์ความทนทานและแบรนด์โตโยต้าที่เชื่อใจได้ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ถือว่าคุ้มค่าตามสไตล์รถครอบครัวระดับพรีเมียม ในส่วนของสมรรถนะ Highlander สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้ทั้งแรงขึ้นและประหยัดขึ้นรุ่นไฮบริดให้อัตราสิ้นเปลืองดีมาก เหมาะสำหรับคนที่ต้องขับในเมืองบ่อยๆ ระบบกันสะเทือนถูกจูนให้ขับนุ่มกว่ารุ่นก่อนเข้าโค้งมั่นคงการเก็บเสียงในห้องโดยสารทำได้ดีจนเกือบเงียบสนิทแม้วิ่งด้วยความเร็วสูงการขับทางไกลจะให้ความสบาย เหมือนนั่งบนรถหรูระดับสูงนอกจากนี้ยังมีระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุด ทั้งระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบเตือนรถเบี่ยงเลนระบบควบคุมความเร็วแบบเรดาร์และพระระบบช่วยควบคุมรถเมื่อลมแรงทำให้มั่นใจในทุกเส้นทางที่ขับ โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Toyota Highlander คือรถที่ครบเครื่องทั้งความหรูความกว้างความแรง และความปลอดภัยเหมาะกับครอบครัวไทย ที่ต้องการความสบายระดับพรีเมียมและคุ้มค่าทุกการเดินทางหากคุณกำลังมองหา เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งที่ตอบโจทย์ครบทุกด้านบอกเลยว่า Highlander รุ่นใหม่นี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดของปี สองพันยี่สิบหก แน่นอน